สวัสดีจ้าแหม่มจ๋านอร์เวย์จ้าคนโคราชบ้านเองจ้ะ วันนี้ตื่นมาเสียใจมากเลยอ่ะ ทุกวันคือว่าแหม่มตื่นขึ้นมาปุ๊บแหม่มก็จะออกมาเดินมาดูสวนหน่อยหลังบ้านแหม่มมาจ้ะ มาดูเถอะจะกระรอยอะไรอืม นี่ไหม อืม อืม คุยดินเป็นหลุมๆลงไปเลยผักแหม่มกำลังงาม นกหรือแมว ก็บ่รู้คือกันว่านกหรือแมว แต่มันมีรอยตีนเดินอยู่ตรงนี้แหม อืม บ่แม่นแปลงเดียวเด้อจ้ะทุกแปลง นี่ นี่ก็รอยคุ้ย เสียใจมากเลยจ้ะ แหมผักกำลังจีงามๆแหม อันไหนเบี้ยน้อยๆยังอียังบ่คุ้ยเด้มาคุ้ยไอ้ที่ว่าขึ้นเป็นเป็นต้นแล้วอะดูเถอะนี่ มาดูนี่ทุกแปลงเลย เนี่ยกำลังขึ้นอันนี้กำลังเป็นพันธุ์เลยเนี่ย แม่ บ่รู้ว่ารอย คิดว่านกก็ไม่ใช่นะ ดูเถอะนี่ นี่อีกแปลงนึงนี่ ดูอะ คุยขึ้นมากำลังจะงอกจ้ะอันนี้ มีรอยตีนเดินน่ะที่เป็นตีนแมว แต่ถ้าแมวแล้วมันมาขุดทำไมอย่างนี้ล่ะ เป็นหลุมๆนู่นจ้ะนู่น เต็มเลยทุกอันน่ะผักกำลังที่แบบงาม อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างล่าง นี่อีกแปลงแปลงนี่เสียใจที่สุดเลยเนี่ย ผักชีไทยผักชีลาวกำลังงาม ดูมันมาขุด อืม อืม รอยมัน ดูสินี่ หมดเลย วันนี้เสียใจมาก มันรอยอะไรนะ นี่นี่รอยตีนมันบุบลงไปอย่างนี้เลยจ้ะนี่ มันเหยียบนี่ แมวอะไร คนปลูกอะหมดกำลังใจแล้วล่ะจ้ะปีนี้คือจะบ่ต้องกินและผัก